สวัสดีครับ ตามปกติแล้วเวลาที่เราจะติดตั้งแอปต่างๆบน iPhone จะต้องทำผ่านแอป App Store หรือถ้าจะทดลองแอปต่างๆที่นักพัฒนาส่งมาให้ทดสอบ ก็ต้องทำผ่านแอป TestFlight และสำหรับในส่วนของนักพัฒนาแอป สามารถทดสอบแอปที่กำลังพัฒนา ผ่านเครื่องมือในการพัฒนาแอปบน Mac ที่ชื่อว่า Xcode ด้วยการเชื่อมต่อ iPhone กับคอมพิวเตอร์ Mac แล้วส่งแอปที่กำลังพัฒนาไปบน iPhone เพื่อทดสอบการใช้งาน ก่อนจะปล่อยออกมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกใช้งานจริงนั่นเองครับ ใน iOS 16 เป็นต้นมา Apple ได้เพิ่มการตั้งค่าการเปิดและปิดโหมดนักพัฒนา หรือ Developer Mode บน iPhone ด้วยโหมดนี้นักพัฒนาที่ต้องการส่งแอปจาก Xcode ไปทดสอบบน iPhone ต้องไปเปิดโหมดการใช้งานนี้ก่อน เพื่อให้สามารถติดตั้งแอปที่อยู่ในเวอร์ชันทดลองทดสอบแอปที่กำลังพัฒนา หรือยังอยู่ในเวอร์ชันเบต้าได้ รวมถึงการติดตั้งการอัปเดตเบต้าต่างๆจาก Apple เช่น ทดสอบเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเบต้าของหูฟังไร้สาย AirPods เป็นต้นครับ ข้อดีของการเพิ่มโหมดนี้คือ ป้องกันการติดตั้งแอปที่อาจเป็นอันตรายโดยไม่ตั้งใจนั่นเองครับ ตามปกติทั่วไปแล้วสำหรับผู้ใช้ทั่วไป ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องไปเปิดโหมดนี้ครับ และโดยทั่วไปขั้นตอนในการเปิดก็ต้องทำผ่านเครื่องมือในการพัฒนาแอป Xcode บน Mac ด้วยการเชื่อมต่อ iPhone กับ Mac แล้วสั่งเปิดโหมดนี้ขึ้นมาครับ แต่ก็มีผู้ใช้บางส่วนที่อาจต้องการทดสอบ ทดลองแอป เช่น ทดลองติดตั้งเฟิร์มแวร์ใหม่ของ AirPods ในเวอร์ชันเบต้าที่มาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ที่น่าใช้นั่นเองครับ ซึ่งก่อนที่จะติดตั้งได้นั้นก็ต้องเปิดโหมดนักพัฒนาบน iPhone ก่อน โดยในหน้าจอ Home เปิดการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แล้วแตะเลือก ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด เพื่อนๆจะเห็นการตั้งค่าโหมดนักพัฒนาแสดงขึ้นมาแล้วครับ แต่หลายๆคนพบว่าไม่พบตัวเลือกโหมดนักพัฒนาให้เลือกใช้ทำให้ไม่สามารถเปิดใช้งานได้ อีกทั้งไม่มี Mac ไม่มี Xcode เพื่อจะสั่งเปิดได้ครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับ วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Windows ในการสั่งให้เปิดโหมดนักพัฒนาขึ้นมาบน iPhone ขั้นตอนก็ทำได้ง่ายๆ ทำเองได้ แถมทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะไปติดตั้งโปรแกรม Tenorshare iCareFone บน Windows กันก่อนครับ ให้เพื่อนๆเปิดไปที่เว็บของ Tenorshare ในส่วนของโปรแกรม iCareFone ลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา คลิกปุ่ม Free Download โปรแกรมนี้ดาวน์โหลดได้ฟรี และใช้คุณสมบัติในส่วนของการเปิดโหมดนักพัฒนาได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ตัวโปรแกรมก็มีขนาดเล็กๆ แค่สองเมกะไบต์นิดๆเท่านั้น ไม่เปลืองพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เปิดโปรแกรมติดตั้งขึ้นมา แล้วคลิก Install จากนั้นรอจนการติดตั้งสำเร็จ ปุ่ม Install จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Start ให้คลิกเพื่อเปิดใช้งานได้เลยครับ ในหน้าจอ iCareFone ที่แสดงขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆเห็นข้อความ No Device Connect ด้านบน แสดงว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่อ iPhone กับคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เพื่อนๆเชื่อมต่อ iPhone กับคอมพิวเตอร์ผ่านสาย ยู เอส บี ได้เลยครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้ว ชื่อของเครื่องเราจะแสดงขึ้นมา แต่ถ้าเชื่อมต่อไม่สำเร็จให้ตรวจสอบว่าในคอมพิวเตอร์ติดตั้งโปรแกรม iTunes จาก Apple ไว้หรือยังนะครับ ถ้าติดตั้งแล้วให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด และอย่าลืมตรวจสอบสาย ยู เอส บี ด้วยครับ ว่าใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ในหน้าจอ iCareFone เราจะเพิ่มการตั้งค่า Developer Mode กันก่อนครับ เพราะตัวเลือกยังไม่แสดงขึ้นมาในหน้าจอหลัก ในหัวข้อ Quick Access ให้เพื่อนๆคลิกไอคอนรูปดินสอทางด้านขวา ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ในหัวข้อ Selected ด้านบน จะแสดงคุณสมบัติในหน้าจอหลัก ซึ่งสามารถเลือกได้สูงสุด สี่ รายการ แต่ในรายการที่แสดงนี้ไม่มีคุณสมบัติการเปิดโหมดนักพัฒนาครับ เราต้องไปสลับสับเปลี่ยนกันก่อน ด้วยการเอารายการที่ไม่ต้องการออกไป เพื่อให้มีช่องว่างเพิ่มรายการใหม่ ให้เพื่อนๆคลิกปุ่มเครื่องหมายลบบนรายการที่ไม่ต้องการใช้ ในตัวอย่างนี้ผมจะคลิกเลือก Transfer Device Media to iTunes นะครับ เมื่อลบไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะมีช่องว่างเพิ่มการทำงานขึ้นมาอีกหนึ่งช่องแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเพิ่มการทำงานในส่วน Developer Mode ด้วยการคลิกเครื่องหมายบวกด้านหลังคุณสมบัติ Developer Mode เมื่อคลิกแล้ว Developer Mode จะแสดงขึ้นมาในหัวข้อ Selected ด้านบนทันทีเลยครับ พร้อมให้เราใช้งานแล้ว ให้เพื่อนๆคลิกเครื่องหมาย X ด้านบนเพื่อปิด Quick Access ได้เลยครับ ในหน้าจอหลักของแอป iCareFone ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นคำสั่ง Developer Mode แสดงขึ้นมาแล้ว ให้คลิกเลือกได้เลย ในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา คลิก Open กรอบข้อความจะแสดงขึ้นมาให้ทราบว่าตอนนี้เปิด Developer Mode แล้ว ให้แตะ Next เพื่อปิดข้อความเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เพื่อนๆสามารถปิดโปรแกรม iCareFone ได้เลย ตอนนี้โหมดนักพัฒนาก็จะแสดงขึ้นมาบน iPhone แล้วครับ เพื่อนๆสามารถถอดสาย ยู เอส บี ยกเลิกการเชื่อมต่อระหว่าง iPhone กับคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเปิดใช้งานบน iPhone กันครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆเปิดการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปที่หัวข้อการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แล้วแตะเลือก ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด เพื่อนๆจะเห็นการตั้งค่าโหมดนักพัฒนาแสดงขึ้นมาแล้วครับ แต่ตอนนี้จะมีสถานะเป็นปิด ให้แตะเลือกได้เลยครับ ในการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมาให้แตะเปิดสวิตช์โหมดนักพัฒนา ในกรอบข้อความถามยืนยัน แตะเริ่มการทำงานเครื่องใหม่ แล้วรอให้เครื่องรีสตาร์ท ซึ่งจะใช้เวลาครู่หนึ่งครับ ให้รอจนหน้าจอล็อกแสดงขึ้นมา จากนั้นปลดล็อกเครื่องเข้าสู่หน้าจอ Home เมื่อหน้าจอ Home แสดงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นกรอบข้อความถามยืนยัน เปิดใช้โหมดนักพัฒนาหรือไม่แสดงขึ้นมากึ่งกลางหน้าจอ พร้อมข้อความอธิบายว่าโหมดนักพัฒนาจะอนุญาตให้คุณใช้คุณสมบัติที่ต้องใช้สำหรับการพัฒนาแอป เมื่อเปิดใช้โหมดนักพัฒนา ความปลอดภัยของอุปกรณ์ของคุณจะลดลง เพราะตอนนี้เราสามารถติดตั้งแอปที่อยู่ในช่วงการพัฒนา ติดตั้งแอปบางแอป หรือติดตั้งเฟิร์มแวร์ที่อยู่ในช่วงเบต้าอยู่ในช่วงพัฒนาได้นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเมื่อเปิดแล้วไม่ได้คิดจะไปติดตั้งแอปอะไรที่ไม่ปลอดภัย ต้องการทดสอบแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ หรือจุดประสงค์หลักในการเปิดใช้งานโหมดพัฒนา คือการติดตั้งเฟิร์มแวร์เบต้าใหม่ล่าสุดของ AirPods เท่านั้น ก็สามารถเปิดได้ครับ และเมื่อเปิดแล้วก็สามารถปิดได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆในการตัดสินใจว่าจะเปิดใช้หรือไม่ ในตัวอย่างนี้ผมจะเปิดใช้นะครับ ด้วยการแตะเปิดใช้ หน้าจอในการป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่องจะแสดงขึ้นมา วิธีนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับ iPhone ของเรา ป้องกันคนอื่นๆ หรือคนที่ไม่หวังดีมาแอบเปิดใช้โหมดนักพัฒนาในเครื่องของเราโดยที่เราไม่อนุญาตนั่นเองครับ เมื่อป้อนรหัสผ่านที่ถูกต้องโหมดนักพัฒนาก็จะเปิดขึ้นมาพร้อมใช้งานแล้วครับ ในหน้าจอโฮมให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งโหมดนักพัฒนา เมื่อแตะเปิดเข้าไปก็จะเห็นว่าตอนนี้สวิตช์โหมดนักพัฒนาถูกเปิดขึ้นมา พร้อมใช้งานแล้วครับ ในภายหลังถ้าเปลี่ยนใจหรือไม่ต้องใช้งานก็สามารถแตะปิดสวิตช์นี้เพื่อปิดการใช้งานได้ ถ้าจะใช้ก็แตะเปิดสวิตช์อีกครั้ง แล้วทำตามขั้นตอนเดิมครับ ด้วยการแตะเริ่มการทำงานเครื่องใหม่ เครื่องจะรีสตาร์ทให้รอจนการรีสตาร์ทสำเร็จเรียบร้อยทำการปลดล็อกเครื่อง จากนั้นในหน้าจอโฮมให้แตะยืนยันการเปิดใช้งานนั่นเองครับ ด้วยขั้นตอนง่ายๆทำเองได้และทำได้ฟรี เพื่อนๆก็สามารถเปิดใช้โหมดนักพัฒนาบน iPhone ได้แล้วครับ อย่างไรก็ตามถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรในการใช้งานโหมดนี้ ไม่ได้ต้องการติดตั้งแอปอะไรนอกเหนือจาก App Store หรือไม่ได้ต้องการติดตั้งเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเบต้าอะไร เช่นเฟิร์มแวร์ของ AirPods ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องเปิดใช้โหมดนักพัฒนานี้ครับ สามารถใช้งาน iPhone ใช้งาน iOS ได้ตามปกติเลยครับ หลังจากนี้ถ้า Apple มีการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ มีการอัปเดตเกี่ยวกับโหมดนักพัฒนานี้ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS 17 ไปแล้ว แล้วต้องการติดตั้งเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเบต้าสำหรับหูฟังไร้สาย AirPods โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ใช้หูฟังไร้สาย AirPods Pro สอง ใน iOS 17 Apple ได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ที่น่าใช้มากๆเลยครับ ทั้งในการตัดเสียงในการปรับเสียงเวลาที่เราใช้งาน เพิ่มความสามารถในการใช้งานให้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูวิธีติดตั้งเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเบต้าของ AirPods ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ